สวัสดีครับ ตอนนี้บล็อกซ่อม MCU ได้มีคลิปเยอะมากนะครับ แล้วก็บทความก็เยอะมากนะครับในบล็อกซ่อม MCU ตอนนี้ผมจะมาบอกวิธีการเข้าชมเข้าถึงข้อมูลซ่อม MCU ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว และที่สำคัญคือตรงประเด็นทำให้ท่านสามารถนำคลิปที่ผมได้ทำไว้นำไปซ่อมได้อย่างง่ายดายเรียกว่าซ่อมง่ายซ่อมได้เอง ไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไปครับแต่การซ่อมจะต้องมีการใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำนะครับและห้ามมีส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายไปแตะถูกตัวนำไฟฟ้าเพราะนั่นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เราจะต้องระวังเรื่องนี้ให้มากครับโดยเฉพาะเรื่องการเปียกน้ำนะครับเพราะจะอันตรายมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับถ้าเปียกน้ำที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับให้เข้ามาที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่จากนั้นคลิกที่ซ่อม MCU นะครับคลิกลิงก์ซ่อม MCU คลิกเข้าไปครับ หลังจากคลิกเข้ามาก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม MCU แล้วนะครับ ถ้าท่านอยากรับข้อมูลงานซ่อมจากผมได้โดยตรง ทันทีเมื่อผมทำคลิปซ่อมเสร็จผมจะทำการส่งให้ท่านโดยตรงทันทีถ้าท่านคลิกติดตามที่ตรงนี้ ถ้าท่านคลิกติดตามที่ตรงนี้ผมก็จะสามารถส่งข้อมูลให้ท่านได้โดยตรงนั่นเองสำหรับท่านที่มี Facebook ท่านก็สามารถคลิกติดตามที่ตรงนี้ได้เช่นกันและเพิ่มการติดตามที่ตรงนี้ด้วยตรงนี้นะครับคลิกถูกใจเพื่อรับข้อมูลใหม่ได้โดยตรง คลิกถูกใจตรงนี้เป็นการคลิกถูกใจเพจครับนั่นหมายความว่าผมสามารถส่งข้อมูลให้ท่านได้โดยตรงเมื่อผมทำเสร็จนั่นเองครับหรือจะไปคลิกติดตามที่วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นั่นก็ได้ครับ วิธีเข้าชมคลิปซ่อม MCU นะครับง่ายๆครับ คือตรงนี้นะครับจะมีช่องค้นหาอยู่ครับมีคำว่าค้นหาบล็อกนี้นะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปหนึ่งคลิกนะครับจากนั้นก็พิมพ์ข้อมูลที่ท่านต้องการจะซ่อมเช่นพัดลมไม่แรง พัดลมไม่หมุนจากนั้นก็ค่อย enter ครับหรือคลิกคำว่าค้นหา ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าประมาณ992รายการ ใน 0.78 วินาทีนะครับ ลองมาเคาะที่ Google ดูดิครับพัดลมไม่หมุนพอ enter ครับ พัดลมไม่หมุนนะครับผลการค้นหาประมาณ 284,000 รายการภายใน 0.61 วินาทีส่วนในบล็อกซ่อม MCU จะมีผลการค้นหานะครับของผมนะครับประมาณ992 รายการ ใน 0.78 วินาทีครับ คือข้อมูลของผมตอนนี้ผมทำมาข้อมูลการซ่อมเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นจะดูแบบวิธีเดิมไม่ได้เราจะต้องเข้าช่องค้นหาในบล็อกของผมเองเพื่อจะได้เข้าถึงข้อมูลรวดเร็วนะครับก็จะมีนะครับซ่อมง่ายซ่อมได้เองนะครับไม่หมุนบูตติดแกนพัดลมนะครับก็เกี่ยวกับอาการไม่หมุนทั้งนั้นนะครับ สังเกตจะเป็นไม่หมุนแล้วก็จะมีหน้า2หน้า3ไปเรื่อยครับเราก็คลิกดูนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากครับอย่างที่บอกคลิกเข้าไปที่หน้า2ดูครับมันจะเกี่ยวกับการไม่หมุนทั้งนั้นนะครับมันจะสังเกตดู เมื่อเราค้นหาก็สามารถคลิกคลิปเหล่านี้ไปดู ถ้าตรงปุ๊บเราก็เอาคลิปนั้นไปซ่อมได้เลยครับลองคลิกที่10ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเกี่ยวกับไม่หมุนทั้งนั้นเลย อันนี้เท่าไหร่ครับ1 2 3นะครับ อันนี้ก็1 2 3 4ก็จะมีประมาณ40คลิปนะครับสำหรับเรื่องไม่หมุนนะครับ ก็จะมีประมาณ19รายการ ใน 0.39 วินาที ก็จะมีอาการขึ้น 1E ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับตรงนี้ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ หน้าละ1 2 3 4 4 4รายการนะครับ จากนั้นก็คลิก อันที่5อันที่5ก็จะมี3รายการ1 2 3รวมทั้งหมดก็มี19รายการนั่นเองครับ19รายการนะครับ4 4 16บวกอันที่3 19รายการก็หมายถึง19คลิปคลิกอันที่1ครับ แต่คลิปแรกๆจะตรงประเด็นฝ่าครับคลิปหลังๆอาจจะห่างออกไปนะครับคือไม่ค่อยจะตรงประเด็นเท่าไหร่แต่ก็มีคำใกล้เคียงแล้วก็ใช้คำใกล้เคียงในการค้นหาก็แล้วกันให้ตรงกับอาการของเราที่สุดมันก็จะเข้าถึงประเด็นจากนั้นผมก็จะคลิกเข้าไปดูนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปครับหลังจากคลิกเข้ามาก็จะมาที่หน้านี้แล้วนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอให้ชม แล้วก็มีข้อมูลให้อ่านนะครับตรงนี้มีข้อมูลให้อ่านด้วยนะครับ การค้นหาแบบนี้จะทำให้ท่านเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและตรงประเด็นซ่อมง่ายซ่อมได้เองสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ